แซลมอนเส้นโซบะ แจกพิกัดของดีของเด็ดอีกหนึ่งอย่างในแมคโครที่หลายคนยังไม่รู้ เหตุเกิดจากแม่บ้านไปเห็นคลิปเขากินโซบะแซลมอนครับ เป็นแซลมอนแมคโครนะฮะแล่เป็นเส้นๆ แล้วพอไปตามหาที่โซนอาหารญี่ปุ่น เอ้า ไม่เห็นมีเลย แล้วก็สืบทราบได้ความว่า อ๋อ เราสั่งให้เขาแร่ได้ จะเป็นฝานบางๆ จะหั่นเป็นเส้นอะไรก็สั่งเชฟเขาได้เลยนะครับ พอพี่เขาจัดการให้เสร็จก็จะนำไปแพ็คกลับให้เหมือนเดิม นี่ได้มาแล้ว นี่เพิ่งสอยมาสดๆจากแมคโครฮะเขาหั่นมาให้ใหญ่ไปเปล่าวะ อันนี้ไม่ใช่ไซส์เส้นโซบะแล้วนะ อันนี้เหมือนหนังควายจี่ แต่ก็สะใจดีนะฮะ เต็มปากเต็มคำ
นี่เริ่มจากส่วนท้องก่อนเลย
ไปฮะโชยุวาซาบิน่ากินว่ะ
อืม อืม อืม
โอ้โหจัดไปหนึ่งเส้น อิ่มแล้วปะเนี่ย เส้นเดียว จัดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย
นี่ ไม่ต้องทำเอง
ต่อกันที่ซีฟู้ดครับ
มีแต่ อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มอันนี้อร่อยเลยอ่ะ
เห็นแล้วอยากกินเลยว่ะ จริงๆผมก็กินนะปลาดิบอะแต่แล้วแต่อารมณ์ครับ บางวันก็อยากกิน บางวันก็ไม่อยากกิน ซึ่งวันนี้ไม่อยากกิน
แต่เขาอยากกินมาหลายวันละ
ซูดหน่อย แซลมอนโซบะ
อันใหญ่ไปหน่อยอ่ะ แต่โคตรสะใจเลย คุ้มนะ500 กว่าบาทได้เยอะมาก